เรื่องของซี่โครงมีคนถามมาเยอะว่าทำไมต้องเป็นซี่โครงทำไมถึงชอบทำซี่โครงมันอะไรกันนักกันหนากับไอ้ซี่โครงนะครับและไหนๆพูดถึงซี่โครงแล้วผมขออนุญาตนะวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับทำให้ดูว่ากรณีซี่โครงต้มกับซี่โครงอบมันต่างกันยังไงนะครับวันนี้ผมมีตัวอย่างก็คือมันปวดหลังเข้าไปทุกทีแล้วนะครับแต่ก็เป็นสัญญาใจระหว่างผมกับคุณลูกนะครับเดี๋ยวถ้าดูวิดีโอแล้วไม่เห็นผมขึ้นลงบันไดเลื่อนนะครับเธอจะโกรธเอานะครับก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคุณแซมนะครับวันนี้ขออนุญาตไม่พูดเยอะนะครับเพื่อเข้าเรื่องโป๊ะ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 ของวันนี้นะครับก็คือเรื่องของซี่โครงมีคนถามมาเยอะว่าทำไมต้องเป็นซี่โครงทำไมถึงชอบทำซี่โครงมันอะไรกันนักกันหนากับไอ้ซี่โครงนะครับเนื้อซี่โครงเนี่ยจะมีลักษณะเฉพาะมากๆเลยคือเป็นเนื้อที่มันจะมีมันแทรกอยู่เยอะค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเอาไปประกอบอาหารเนี่ยโดยเฉพาะอาหารประเภทย่างเนี่ยนะครับรสชาติของการที่มันถูกความร้อนเนี่ยนะครับน้ำมันก็จะละลายออกมาแล้วมันก็จะทำให้เนื้อตรงนั้นมีความอร่อยมีรสชาติที่มันจะไม่เหมือนเอาเนื้อที่ไม่มีมันเนี่ยไปย่างไปทอดนะครับ นั่นคือลักษณะเฉพาะเลยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาจะทานเนี่ยถ้าได้ทานเนื้อส่วนนี้มันจะอร่อยนะครับซึ่งวิธีการทำก็ทำได้หลายอย่างถ้าไม่อบนะครับก็เอาไปทอดก็ได้นะครับไฟอ่อนๆทอดนานหน่อยนะครับแต่ข้อเสียของการทอดคือมันจะหดแล้วมันจะแห้งมากนะครับเพราะมันดึงน้ำออกเยอะอีกแบบนึงก็เอาไปตุ๋นนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับวัวตัวหนึ่งหมูตัวหนึ่งเนี่ยนะครับจะมีซี่โครงให้เรากินสัก เท่าไหร่นะครับและนี่เป็นเรื่องที่เพื่อนฝรั่งผมบอกมาบอกว่าทำไมซี่โครงมันถึงราคาสูงก็เหตุผลเพราะว่า ด้วยความที่เนื้อมันอร่อยนะครับใช้เวลาทำนานแล้วที่สำคัญคือ demand สูงกว่า supply นะครับก็คือว่าวัว1ตัวหมู1ตัวเนี่ยนะครับให้ออกมาได้ซี่โครง2ซี่โครง4 5 ชิ้น 6 ชิ้น 8 ชิ้นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้น1ตัวได้กินไม่กี่คนและไหนๆพูดถึงซี่โครงแล้วผมขออนุญาตนะวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับทำให้ดูว่ากรณีซี่โครงต้มกับซี่โครงอบมันต่างกันยังไงนะครับวันนี้ผมมีตัวอย่างก็คือเป็นซี่โครงเขาไม่ได้เขียนว่าซี่โครงอบนะเขาเขียนซี่โครงบาร์บีคิวนะครับไม่บอกว่าอบหรือทำอะไรมานะครับทีนี้ก็จะให้ดูเลยว่าซี่โครงต้มกับซี่โครงอบเนี่ยหน้าตาเนื้อในมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ย้ำผมไม่ได้หมายความว่าของผมจะดีกว่าต้มแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าต้มจะดีกว่าผมนะครับผมแค่บอกว่ามันเป็นลักษณะของซี่โครงบาร์บีคิวขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบแบบไหนนะครับอันนี้ซี่โครง อันนี้ต้มนะครับเห็นไหมมันจะซีดๆเนาะแต่ร่อนแน่นอนอันนี้ยังไงก็ร่อนนะครับ ฉีกเนื้อให้ดู นี่ก็ร่อนถ้าคนชอบทานแบบนี้ก็จะทานอะไรอ่ะ ทานเนื้อต้มอ่ะ ที่ รสชาติมันจะกระจางๆไปแล้วนะครับกับซอสนะครับนี่เป็นเนื้อเราแค่ดึงก็รู้แล้วมันดึงกว่าเยอะนะครับ ดึงก็เยอะ อันนี้เป็นพริกไทยดำของเราอันนี้เป็น original สารยานะครับของเราก็ร่อนเหมือนกัน ครับมันในเนื้อข้างในมันนะครับ มันจะสังเกตว่าความยุ่ย นะครับอันนี้จะเด้งต้องกัดอ่ะต้องดึงอ่ะใช้ปากกัดใช้ฟันดึงได้เลยก็จะรู้สึกถึง ความมีรสชาติของเนื้อนะครับ โอเค นี่ก็จะไม่ซีดจะมีรอยสีแดงๆอยู่นี่ไม่ใช่ไม่สุกนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าที่ผม เล่าให้ฟังแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสีมันจะแดงๆนี่ smoking ring นะครับอันนี้คือเราลมควันแล้วควันมันเข้าไป ก็ อยากจะให้คลายสงสัยนะครับมีความแตกต่างอยู่ระหว่าง ซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะครับทั้งสองแบบทั้งแบบที่ต้มกับแบบที่อบซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่ได้หมายความว่าแบบที่ต้มไม่ดีขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าขึ้นอยู่กับความชอบของท่านนะครับว่าท่านชอบแบบไหนนะครับความชุ่มฉ่ำการันตีได้ว่าเรา ชุ่มฉ่ำเท่ากรณีต้มไม่ได้อันนั้นมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับหลายๆคนก็เอาที่สิ่งที่ผมบอกบนวิดีโอไปทำเนาะแล้วก็บอกว่ามันแห้งมันไม่เหมือนกับเวลาไปกินที่ร้านนะครับก็ต้องอธิบายกันว่าที่ท่านทำออกมานั้นเราเรียกหมูอบนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของซอสเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับเราจะไม่ได้ราดแบบเยอะจนกลายเป็นซี่โครงทั้งซี่โครงแล้วเต็มไปด้วยซอสนะครับแต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้มันดูแบบจัดจ้านขึ้นมาหน่อยกรณีที่เป็นซี่โครงต้มนะครับก็คือเอาขึ้นเตาย่างนะครับก่อนเสิร์ฟนะครับก็จะทำให้บางส่วนมันเกิดความไหม้เกิดความเกรียมเกิดขึ้นอันนี้ก็จะทำให้ตัวเนื้อซี่โครงต้มเนี่ยมีรสชาติขึ้นมาพอสมควรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่ถ้าเกิดท่านตัดสินใจทำซี่โครงต้มแล้วอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับก็ค่อนข้างโอเคตอนที่ย่างก็ทาซอสไปนะครับมันก็จะทำให้ตัวซอสมันเกาะดีไม่แฉะเกินไป เล็กๆน้อยๆนะครับหวังว่าคงจะทำให้ทุกท่านเห็นภาพว่า เราใส่ใจกับซี่โครงเรามากเลยแล้วเราก็ยังชอบซี่โครงเราอยู่นะครับก็หวังว่าเราจะทำให้ทุกท่านชอบได้เหมือนกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับผม ไปที่เดิม